สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจีย่าจ๋านะคะ วันนี้ก็จีย่าจ๋าก็มา พักผ่อนมาเที่ยวนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นที่สุภานันท์รีสอร์ทค่ะ จังหวัดพัทลุงเนาะ ค่ะก็จะเป็นห้องแบบสไตล์ dark ๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นลอยนะคะ อันนี้เป็นสุภานันท์นะคะ อยู่ที่อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นทางเดินทาง ชั้นลอยนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ ภัทรดอนไม่เข้ากล้องค่ะ ภัทรดอนนอนพัก <laughs> เลยแอบออกมาถ่ายภาพให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวตุ๊กตานะ ก็จะมีนะคะนี่เป็นทางเดินชั้นลอยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปเรื่อยๆเนาะ ตรงนั้นก็จะเป็นร้านอาหารนะคะข้างบน ทานอาหารเช้าได้ที่ข้างบนนะคะ ตอนนี้ก็ทานอาหารเช้าเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็นข้างล่าง นะคะห้องก็จะเป็นสไตล์แบบนี้ ค่ะก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะคะ นี่เป็นทางเดินชั้นลอยนะคะ นะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะเป็นสไตล์แบบนี้ ค่ะ เป็นสไตล์ล็อบนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นมุมรวมพลนะคะ เราสามารถมานั่งทานอาหารอะไรด้านหน้าได้นะคะ จะมีสระน้ำนะคะ สไตล์ห้อง นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่เด็กๆชอบมาก นี่นะคะนี่ก็จะเป็นสไตล์นี่ เนี่ยแล้วก็ข้างล่างค่ะก็จะเป็นสระน้ำนะคะ มีสระน้ำ นี่ค่ะมีบ้านก็จะไปถึงตรงนู้นนะคะ สระน้ำ นี่คือสระน้ำนะคะ เดี๋ยวก็คงจะค่อยมาเล่น นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่เขาจะมานั่ง สไตล์รีแลกซ์นะคะ สไตล์นี้นะคะ ค่ะก็พาชมสุภานันท์รีสอร์ทนะคะ ก็จะเป็นห้องพักประมาณนี้นะคะ สำหรับครอบครัวค่ะก็จะมาเล่นสระน้ำ แล้วก็มาชิลๆกันนะคะนี่เป็น ภาพโดยรวมนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ